ฝนตกอากาศชื้นแบบนี้เบื่อเชื้อราและแมลงที่มากวนใจไหมครับถ้าคุณเบื่อวันนี้ผมมีตัวช่วยที่จะมาเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและกำจัดแมลงเชื้อราเหล่านั้นครับซึ่งสามารถฉีดพ่นได้แต่ระยะไข่ไก่ไปจนถึงเก็บเกี่ยวมีฤทธิ์ในการป้องกันและกำจัดเชื้อราและแมลงที่ส่งผลให้ทุเรียนนะครับเป็นโรคผลเน่าซึ่งมันมีอยู่ในหลายเชื้อไม่ว่าจะเป็นไฟทอปธอราฟิวซาเรียมแอนแทรคโนสโฟมอซิสเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดโรคผลเน่าอาการนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปทำให้เรานะครับมาวิเคราะห์ได้ว่าเป็นโรคผลเน่านั่นเองช่วงที่ฝนตกแบบนี้นะครับฉีดพ่นเท่าไหร่ปุ๋ยยากำจัดแมลงเชื้อราก็ไม่เกาะติดหลุดร่วงไปกับลมกับฝนที่เจอซึ่งยาที่ใช้ฉีดป้องกันและกำจัดก็จะมีพวกไซม็อกซานินบวกแมนโคเซบไดฟิโนโคนาโซบวกโพพิโคนาโซก็จะช่วยกำจัดเชื้อราโรคพืชป้องกันผลเน่าและแนะนำนะครับให้ใช้ร่วมกับสารจับแมลงสารจับใบไบโอเอ็กฝาแดงผสมเข้าไปเป็นตัวช่วยในการฉีดพ่นแพร่กระจายได้ดีแทรกซึมดีทุกซอกทุกมุมกำจัดสปอร์และที่สำคัญนะครับตัวนี้ไม่ผสมแอลกอฮอล์จึงไม่ทำร้ายใบพืชไม่ชะงักการเจริญเติบโตและไม่มีอุปสรรคต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงดูดซึมไวภายใน สองถึงสาม นาทีฝนตกไม่ต้องพ่นซ้ำและบางทีนะครับป้องกันไม่หมดเริ่มเห็นรอยการระบาดของเชื้อโรคบนผลแนะนำยาอีกเลยครับใช้ไซม็อกซานินบวกแมนโคเซบผสมร่วมกับไบโอเอ็กฝาแดงฉีดพ่นเพราะไซม็อกซานินและแมนโคเซบจะเข้าไปยับยั้งการฟุ้งกระจายของสปอร์ช่วยป้องกันให้ยาวนานยิ่งขึ้นซึ่งยาพวกนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามร้านทั่วไปและตัวแทนจำหน่ายแต่อย่าลืมนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิมให้ผสม ไบโอเอ็กฝาแดงตัวนี้ครับเพื่อช่วยคุณได้ทุกครั้งที่ฉีดพ่นอย่าลืมผสมสารจับแมลงสารจับใบไบโอเอ็กฝาแดงขวดนี้นะครับวันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นให้เหมือนเดิมเลยครับจากปกติหนึ่งขวดหกร้อยห้าสิบบาทวันนี้เอาไปเลยเหลือเพียงสองร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นท่านใดสนใจนะครับรีบทักแชทที่เพจหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยใครไม่อยากพลาดโปรโมชั่นและความรู้ดีแบบนี้นะครับฝากกดแชร์เก็บไว้ได้เลยครับ